มาอยู่เกม Minecraft กันนะคะ Minecraft นี้มันไม่เป็นของแท้นะคะ ดังนั้นก็แบบ save ไม่ได้นะคะMinecraft นี้เราก็จะ cast ได้แค่วันเดียวนะคะ เพราะว่ามันก็ save ไม่ได้ เวลาที่เราสร้างบ้านอะไรพวกนี้มันก็จะหายนะคะ แต่แล้วก็แค่ cast เกม Minecraft นะคะ ที่จริงอ่ะอยากจะ cast เกมของแท้มาก ตอนแรกอะโหลดได้แล้ว แล้วแบบว่าอยากจะมา cast มากแต่ลืม ดังนั้นก็ไปแบบเผลอไปลบมันอ่ะ แล้วมาโหลดอีกทีมันโหลดไม่ได้อ่ะค่ะ ก็เลยต้องมาเล่นMinecraft ปลอมเนี่ยแหละค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันเลยนะคะ
ใช่ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปนะ
เดี๋ยวเราจะหาที่ดีๆเลยนะคะ
โดยการเป็น
เอาแถวๆนี้ก็แล้วกันนะคะ
แดนเซอร์ไปก่อนนะ สมัยเนี้ย จะเป็นนักร้องได้นะจะต้องครบเครื่องก่อน
เดี๋ยวเราจะใช้สีชมพูในการสร้างนะคะ
ไม่ใช่คิดว่าเสียงดีแล้วจะมายืนร้องเพลงเทือกๆเป็นเสาไฟฟ้าได้
เดี๋ยวเราขอหาที่ใหม่ดีกว่าค่ะ
คืนน่ะ
เอาแถวๆนี้
ไม่ยั่งยืนหรอก
เดี๋ยวเราขอไปสร้างรอบบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเจอกันอีกทีนะ ค่ะ เราก็สร้างเสร็จแล้วนะ ก็มีไม่เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพารีวิวห้องนะ เรา สร้างแค่ชั้นเดียวนะคะ เพราะว่าเป็น Minecraft แบบไม่แท้นะคะ ถ้าเป็นแท้เราก็จะสร้าง2ชั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำเราก็อยู่ชั้นบน แปลกมากเลย อ๋อ เดี๋ยวเราจะสร้างโถส้วมด้วย
ภาครัฐและเอกชน ตลอดจนสถาบันการศึกษา
ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้นะคะ
นำพุ่มดอกไม้ไปถ่วายราชสักการะสมเด็จพระบรมมหาราช
นี ไม่สร้างดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีที่สร้าง
เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็น
นี่อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ อยู่ชั้นบน
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย
อันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่น อย่างนี้นะคะ ทีวีเปิดปิดได้ค่ะ
กำแพงเพชร และแม่ฮ่องสอน
ไฟข้างบนก็เปิดปิดได้เหมือนกันค่ะแต่เราไม่ปิดนะ
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
นี่ก็เป็น ตู้เย็น ที่ใหญ่มากแต่ไม่มีอะไรเลย
จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่นำทีมนาวาเอกวิลาส
อ๋อ เราจะเอา ฟักทองกับ
ตันติวัฒนพงศ์กรรมการบริหาร และประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์และคณะจากส่วนกลางพร้อมด้วยกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด
แตงโมใส่ลงไป นี่ฟักทองอันนี้ฟักทองกับแตงโมนะคะ
นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่เดือดร้อนจากสภาพอากาศหนาวและอยู่ในพื้นที่ห่างไกล
นี่ก็เป็นเตา เปิดปิดได้เหมือนกันค่ะ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุและคนพิการจำนวน 1,000 ครอบครัว
นี่ก็เป็นห้องสมุด
ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านด่านลานหอย
อุ้ยดูข้างหลังทีวีดิ
อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย และที่หอประชุมเทศบาลตลาดปานิราช
พอมองอย่างนี้มันไม่มีอะไรนูนมา แต่พอมองอย่างนี้
อำเภอขาณุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร
เหมือนมีอะไรโผล่มาเลย
จำนวน 500 ครอบครัว
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันนะคะ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนจากสภาวะอากาศหนาวเย็น
อ๋อ ลืม ไปเลยอันนี้เป็นห้องนอนนะคะ
และที่หอประชุมโรงเรียนสายรุ้งวิทยาอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
มี2 ชั้น นี่
นายวิรุณพันธ์พยองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน
แต่มันนอนไม่ได้นะคะ
นำผ้าห่มพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนที่เข้าใหม่
เรามาสร้างนากันค่ะ
เมื่อช่วงต้นพ.ศ. 2558 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประถมศึกษาปีที่
นาก็
4
ทำไม่เยอะมากเลย
ปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่
ทำน้อย
4 จำนวน 149 คน
แต่เราใช้อย่างนี้
เพื่อเป็นการบรรเทาความหนาวเย็นแก่นักเรียน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอำพรและดิฉันเมดินธิดานาทองบ่อจรัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่มันก็จะกระจายออกมา เฮ้ยแต่น้ำมันน้อยอ่ะ
ได้เวลาเติมความสุขฟูจิชะกรีนทีและมัทฉะกรีนทีลาเต้
มันตรงอะ <laughs> ตอนนั้นยังไม่ตรงเลย นี่นา เอา
การมีร้านประจำก็ดีอย่างเงี้ย
นาสองอัน
มั่นใจได้ทุกครั้งที่มา
นี่นะคะบ้านเรา นี่ เอ้ยเราจะสร้างชื่อแบบเป็นแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราขอไปนะคะ ค่ะเราสร้างชื่อแบบมันไม่ค่อยใหญ่อะค่ะ เราเลยเขียนเป็น NO นี่ แล้วมันก็เริ่มมืดแล้ว
ไปชมการแข่งขันระดับสวเก
เราก็เข้าไปบ้านกันเลยค่ะ
สวที่ว่านี้ไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภานะครับ สูงวัยครับ ชมรมผู้สูงอายุที่
หิวจังเลย กินอะไรดีกว่า
ให้คนอายุ 60 ปีขึ้นไป
ว้าว โอ้ไปดันประตูทิ้ง
ร่างกายจะได้แข็งแรงจิตใจจะได้เบิกบาน
กินแตงโมดีกว่า
มากันเต็มยศครับเสื้อผ้าหน้าผม จะถามว่าสีไหนครับแฟนๆสนใจมากที่สุด เพราะมีดรัมเมเยอร์ครับเนี่ย
แตงโมเผา
สวยมากแข็งแรง
ยำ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 
คุณยาย ยายจอหอครับ
เอา ไปดันอ่างเอาแตงโมผิด
คุณยายวัย ดูเป็นดรัมเมเยอร์
อ๋อ
ใครจะไปคิดครับว่าคน85แล้วยังแข็งแรงขนาดนี้
เอาล่ะไปอาบน้ำกันดีกว่า
และพอเริ่มการแข่งขันครับคุณยายแรงจากดรัมเมเยอร์
โอ้ ไม่
ลีเดอร์ครับดูครับ
อาบน้ำ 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 อาบน้ำ
ไม่ค่อยดีครับ
เสร็จแล้วไปอ่านหนังสือเล่นดีกว่า อ่าน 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 ไปดูทีวีดีกว่า เปลืองค่าไฟมากเปิดทีวีค้างไว้เนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าตลกจังเลย ปิดทีวีได้เวลานอนแล้ว
สุดท้ายไปอยุธยาครับ
ปิด ปิด
ท่านผู้ว่าอยุธยาครับ
เอา เปิด
เป็นประธานแถลงข่าวงานอยุธยาเกษตรแฟร์ครั้งที่
เราไปนอนกันเลยค่ะ
ทุ่มครับทุกคนแต่งตัวคาวบอยหมดเลยครับ และเมื่อทุกคนเป็นคาวบอย
นอนชั้นล่างดีกว่า
ก็เลยมีคาวบอยตัวจริงมาโชว์ฝีมือในการฟาดแส้ครับ ดูนะครับ ฟาดเก่งจริงๆเสียงดังฟังชัด
หรือชั้นบนดีอะชั้นบนดีกว่า
และดูครับความแม่นยำในการฟาดแส้ให้สาวถือดอกกุหลาบ
เอย
สะบัดแส้ตัดก้านดอกกุหลาบ
ค่ะก็มีแค่นี้นะ ก็ ถ้า Minecraft มีของแท้ก็เดี๋ยวเราจะมาแคสให้ดูกันนะคะ วันนี้นุ่นก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดี บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ